กขหกสามสามหก รถคันนี้มาซุ่มดูอยู่ข้างหลังบ้านเพื่อ ที่จะ ขโมย ล้ออะไหล่ ของคนที่มี ล้ออะไหล่มา เดี๋ยวจะซูมไปให้ภาพตอนนี้เขาไม่เห็นเรานะคะ เฮ้ยตื่นเต้นจัง นี่เขามาดูคันนี้ สงสัยเขาจะรอจังหวะโทร บอกเพื่อนอยู่ ยังไม่ค่อยแน่ใจดีแต่เขาก้มลอง มองดูหลายครั้งแล้วอะ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เห็นไหม ขอให้จับได้จัดจัด เห็นไหมเขาทำอะไรอยู่อ่ะ เขาไม่รู้ว่ามีคนถ่ายอยู่ เห็นไหม เขาไปแล้ว เดี๋ยวจะโทรแจ้งแจ้งตำรวจแล้วนะคะ รอสักครู่นะ